ใครที่ไม่ชมช่องแนะนำตัวอ้วนกลมนะครับอ่าใครที่อยากจะเติมเกมมือถือสุดคุ้มนะให้คุณผู้ชมจิ้มมาที่คลิปนะครับหรือไลค์นะครับจิ้มมาเลยนะจ๊ะ อ่าให้เลื่อนลงมานะครับอ่าแสดงเพิ่มเติมนะครับอ่าคลิกไปที่ลิงก์ตรงนี้เลยนะครับ อ่าคุณผู้ชมก็จะเจอกับร้านเจ๊น้ำการค้านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยร้านเจ๊น้ำการค้าก็จะจัดโปรนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Best Mobile นะครับ ที่นัน Kingdom นะที่จะจัดโปรแจ่มๆให้คุณผู้ชมตอนนี้ครับบอกเลยว่าโคตรถูกนะนอกจากนี้มีเกมอื่นๆด้วยนะครับอ่า ใครที่สนใจเติมเกมถูกนะก็ต้องร้านเจน้ำการค้าเลยนะครับผม โอเคครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Epic War Thrones นะครับซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวสร้างฐานนะครับอันนี้ผมดูมาคร่าวๆนะซึ่งก็เปิดให้บริการวันนี้เป็นวันแรกนะครับไม่แน่ใจว่า ซี บี ที หรือเปล่านะครับอ่าเดี๋ยวเราไปลองดูตัวเกมเดี๋ยวว่า เจ้าเกม Epic Thrones เนี้ยมีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับอ่ามาถึงก็จะมีให้สร้างตัวละครนะครับ ชายกับหญิงนะเรื่องภาพนี่ค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวเชียวผมจะสร้างเป็นตัวผู้หญิงแล้วกันนะครับ อันนี้เหมือนเราจะต้องเลือกเมืองหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ อ่าผมเลือกเมืองข้างบนแล้วกัน อิวจิ๋วนะครับอิวจิ๋ว เลือกเมืองนี้แล้วกันนะครับ โอ้ภาพสวยนะครับ นี่แหละต่างโตจะมาตีเราเหรอ อ่ารับสมัครอะไรเนี่ย โอ้อันนี้เป็น รับสมัครทหารเพิ่มหรือเปล่ามีขุนพลด้วยนะครับ นี่มีจำกัดครั้งมีฟรี โอเค รับต่อเนื่องภายในยี่สิบห้าครั้งต้องมอบขุนพล ดังห้าดาวอ๋อนี่แจกฟรีห้าดาวป่ะ โอเครับหนึ่งครั้ง ได้อะไรอ่ะ ได้อุยซีสี่ดาวนะครับ เออภาพสวยมาก เมื่อเราถูกโจมตีไหม เข้าเมืองนะครับ อันนี้น่าจะเป็นสอนนะครับสร้างเมือง อัพเลเวลตามเข้าไป เลือกขุนพลนะครับเอา วี ซี ไปใส่นะแล้วก็ลงทัพไป เลือกขุนพลก็คือตัวเรานั่นเองนายท่าน ปั๊บ จัดทหารนะครับ โอเค เราโดนโจมตีแล้วตอนนี้ เรื่องที่ดินเดินทัพไปนะครับ เดินทัพอ่า เราส่งทัพอุยซีไปโจมตี โอ้นี่เดินออกมาอย่างนี้เลย อ๋อประทับเล่าเปียว อันนี้กวนอูนำทัพมา เอ้ยภาพสวยเลยนะ เออโอเคโอเคเลยอ่ะโอเคเลยภาพสวยใช้ได้เลยครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ปรับเรื่องกราฟิกนะอาจจะได้สวยกว่านี้นะครับ คุณพลจะโจมตีเป้าหมาย อะไรวะอ่านไม่ทัน อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นการสอนนะครับวางค่ายแน่ๆเลยนะครับเดี๋ยวเราทำตามมาก่อนแล้วกันนะครับ มีการปรับเป็นลูกค่ายนกเออ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อมีย้ายตำแหน่งแม่ทัพนะครับนี่แม่ทัพเลื่อนมานี่แหละ เริ่ม นี่กวนอูนำเหรอ เออค่อนข้างดีครับ ภาพการทำโอเคเลยรูปแบบ รูปแบบการทำเอ่อการโจมตีค่อนข้างทำได้ดีนะแอนิเมชันอะไรอย่างเงี้ยเออโอเคเลย อันนี้ผมยังไม่ได้ปรับเสียงครับเดี๋ยวค่อยปรับขึ้นแล้วกัน อ่ะโอเคครับในส่วนข้างต้นเนี่ยเราก็จะเห็นเรื่องระบบการโจมตีนะครับหรือว่าการจัดกองทัพแล้วก็ในเรื่องของการเปลี่ยนแม่ทัพไปแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเราปลดล็อกเอ่อการสอนแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามันปลดล็อกอะไรเพิ่มบ้างนะครับในส่วนตรงนี้นะ มาในมาดูเรื่องของในเมืองก่อน นะครับ อ๋อในส่วนตรงนี้ก็จะมีเกี่ยวกับดินแดนปกครองนะครับ อืม ในส่วนของดินแดนเนี่ยก็จะมีบอกนะครับว่าเรามีทรัพยากรเท่าไหร่มีไม้มีหิน นะครับอะไรพวกนี้ ส่วนปกครองยังไม่ปลดล็อกครับเวลเจ็ด แต่งตั้งนะครับอันนี้จะมีเกี่ยวกับ ตีเหล็กนะครับเก็บภาษีตะลงตลาดอะไรพวกนี้นะครับอันนี้เลเวลผมยังไม่ถึงนะ ส่วนของการค้า อันนี้เราสามารถแลกเปลี่ยนกับเงินในเกมได้หรือเปล่า เออไม่แน่ใจว่าใช้อะไรแลกเปลี่ยนเหมือนจะใช้ตรงนี้แลกเปลี่ยนเป็นเงินนะครับ อ๋อมีข้าวเอาข้าวมาแลกเปลี่ยนอ๋อโอเคโอเคน่าจะใช้ทรัพยากรมาแลกเป็นเงินได้นะครับประมาณนี้ ในส่วนของตลาดยังไม่ปลดล็อกนะครับ เรื่องคลัง โอเคเมือง โอเคมีรูปลักษณ์นะครับมีเว้นศึก อ่าในส่วนนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจเพราะว่ายังไม่ปลดล็อกซะส่วนใหญ่นะครับอันนี้ข้ามไปก่อนแล้วกัน นี่เป็นในส่วนของพันธมิตรนะครับ สอยภูมิปลดล็อกเวลหกนะ อันนี้เป็นส่วนของขุนพลที่ผมได้มาฟรีนะครับที่เขาแจกมาก็จะเป็นตัวสี่ดาวถ้าส่วนใหญ่นะเออส่วนใหญ่เลยสี่ดาวทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมี skill ยุทธนะครับอ่าน่าจะเป็น passive อืมโอเค บัญชาการ มี Active Combo มี skill ลัดด้วยนะครับในส่วนนี้ไม่อธิบายแล้วกันให้ดูคร่าวๆนะครับ ในส่วนของนักสมัครนะครับตอนนี้ผมสามารถสมัครฟรีได้หนึ่งคน ได้ใครมา มาเทียดนะครับระดับสามดาว โอเค ด้านบนก็ไม่มีอะไรมากครับเกี่ยวกับพวกเพื่อนพวกกิจกรรมอะไรพวกนี้นะในส่วนนี้ก็ ไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะครับเราการสู้เราเห็นไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่านะครับ mission คร่าวๆแล้วกันนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็น mission ให้เราทำนะไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำตามเข้าไปแล้วกัน
Shall work.
ในส่วนของตัวเกมก็สามารถปรับเอ่อเป็น หกสิบ frame rate ได้ครับวันนี้ผมปรับละ ลื่นลื่นขึ้นนะครับส่วนภาพนี่สุดอยู่แล้วนะ
All stratagems are born of unity.
โอเค อันนี้เป็นการยึดนาข้าวคืนครับ ตาม mission เลยประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องมาต่อสู้เราเห็นแล้วเราจะไม่พูดถึงนะครับเอาแค่ตรงนี้พอ ที่เหลือก็จะน่าจะเป็นเก็บทรัพยากรรอบข้างครับแล้วก็ขยายเมืองไปเรื่อยๆนะ ประมาณนี้ ส่วนระบบสู้คนอื่นนะครับมีแน่นอนแหละเกมแบบนี้มีแน่นอนนะครับแต่ผมจะไม่รีวิวไปถึงขนาดนั้นนะเดี๋ยวเอาไว้ให้คุณผู้ชมลองโหลดมาเล่นดูแล้วกันนะครับในส่วนนี้เป็นรีวิวคร่าวๆเท่านั้นว่าตัวเกมเกี่ยวกับการสร้างฐานอะไรยังไงนะครับอันนี้ผมเล่นไว้แค่นี้พอนะครับ โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับการรีวิวเกม Epic War Thrones นะครับก็ประมาณนี้กันนะครับสำหรับเกมแนวสามก๊กนะครับสร้างฐานอ่าประมาณนี้แล้วกันรีวิวแบบคร่าวๆนะไม่ได้เจาะลึกอะไรนะครับให้คุณผู้ชมลองโหลดมาเล่นดูแล้วกันแต่ผมมองว่าเรื่องกราฟิกแล้วก็เรื่องแอนิเมชันในการต่อสู้เนี่ยทำมาได้ค่อนข้างดีครับในส่วนระบบอื่นที่ผมยังไม่ได้อธิบายรายละเอียดนะ ลองไปดูกันเอาเองนะครับซึ่งเกมสร้างฐานมันก็คล้ายๆกันแหละเกี่ยวกับการหาทรัพยากรมาเอ่ยนะครับ การ ตีบ้านคนอื่นเอ่ยนะครับแล้วก็การตีกับบอทประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรมากครับในส่วนที่เหลือก็จะเป็นการเปิดกาชาหาพวกตัวขุนพลแค่นั้นเองครับอ่าสำหรับเกมนี้ผมมองว่าก็ค่อนข้างสนุกนะครับค่อนข้างสนุกผมจะไปเล่นในส่วน อ่า ในส่วนอื่นเพิ่มเติมแล้วกันฮะแอบเล่นก่อนว่าสนุกแค่ไหนนะครับสำหรับวันนี้ครับการรีวิวเกมนะครับก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าใครที่มาชมชอบไปนำตัวกลมในครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามก็ตามแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่ได้รอรับชมคลิปใหม่จากช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ครับช่องแม่ดำต้นกลมต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ จุ๊บจ้า